สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับ กลับมาต่อกับรู้หรือไม่ตอนที่ 15 ครับผม แต่ก่อนเราจะเริ่ม ผมมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆครับ คุณชอบตัวละครใน Team Fortress 2 ตัวใดมากที่สุด สามารถเข้าไปโหวตใต้คลิปได้เลยครับ ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับ กับรู้หรือไม่ตอนที่ 15 ครับผม หลุมศพในด่านเฮอร์เวดแบบฮาโลวีน เขียนว่า RIP หรือไว้อาลัยคลาสที่ 10 คนที่ Ubercharge อยู่ ก็สามารถถูกฆ่าตายได้โดยการใช้ teleport มี dispenser ของทีมบลูในเกม Sam and Max 304 Beyond the Alley of Dolls มีคลิปให้ชมด้วยครับ ไปชมกันเลยครับ ปกติแล้วเราจะไม่ได้แต้มช่วยเหลือจากการทำลายสิ่งประดิษฐ์ แม้เราจะยิงพร้อมกันก็ตาม แต่ถ้าเราให้ spy zap แล้วเรายิงจนพัง spy ตัวนั้นก็จะได้แต้มช่วยเหลือ Demoman เป็นคลาสเดียวที่ไม่ได้ตาสีฟ้า Sawmill เป็น map แรกของ Official ที่มีฝนตก พ่อของ sniper ค่อนข้างผิดหวังหน่อยๆที่ sniper ไม่ได้เป็นหมอ อับราฮัมลินคอล์นชอบ Arena Mode งงสินะครับ เกี่ยวอะไรกับอับราฮัมลินคอล์นประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาในปีคศ 1860 ผมจะขยายความให้คืออับราฮัมลินคอล์นในที่นี้ไม่ใช่ในโลกความจริง แต่เป็นในการ์ตูน TF2 นั่นเองครับ เขาอาจจะเคยเป็นไพโลของทีมบลูรุ่นดั้งเดิมในแบบการ์ตูน ในปี 1850 และมีคนอื่นอีกหลายคนในทีมทหารรับจ้าง ไม่ได้มีแค่เขา มีใครเป็นทหารรับจ้างในปีนั้นบ้าง ไปดูกันครับ และนี่ก็คือทีมบลูรุ่นดั้งเดิมในแบบการ์ตูนในปี 1850 สเกลที่ได้รับแรงบันดาลใจจากบิลลี่เดอะคิดคาวบอยหนุ่ม ย้ำนะครับว่าได้รับแรงบันดาลใจ ไม่ใช่ตัวบิลลี่เอง เพราะบิลลี่เกิดในปี 1859 ซึ่งตอนนั้นที่ทีมรวมตัวกันอยู่ในการ์ตูนนั้น มันเป็นปี 1850 แต่อะไรก็ไม่แน่นอนครับ เพราะมันเป็นการ์ตูน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจจากบิลลี่เดอะคิด มาดูประวัติบิลลี่เดอะคิดในโลกความจริงกันครับ เรื่องจริงของบิลลี่เดอะคิดไม่ได้เป็นฮีโร่หล่อเก่งฉลาดและแสนดี อย่างหนังคาวบอยฮอลลีวูดและนักเขียนการ์ตูนก็เอาไปสร้างกันจนเด็กๆ ติดงอมแงมในยุคหนังของคาวบอย หลักฐานทางราชการ และเรื่องเล่าจากคนในยุคเขา น่าเชื่อว่าเขาเก่งแต่ไม่ฉลาด และเป็นคนค่อนข้างซื่อบื้อ เป็นตัวอย่างเด็กหลงผิดที่น่าสงสาร บิลลี่เดอะคิดเกิดวันที่ 23 พฤศจิกายน ปีคศ 1859 และมีชื่อตอนที่เกิดว่า วิลเลียม เฮนรี่ แมคคาร์ตี้ จูเนียร์ และมีชื่ออื่นๆอีกหลายชื่อเช่น วิลเลียม เฮดบอนนี่ และวิลเลียม แอนทริม เขาเกิดในนิวยอร์กซิตี้ ไม่มีใครรู้ว่าพ่อของเขาคือใคร เขากำพร้าพ่อและอยู่กับแม่ที่เป็นวัณโรค และยังมีพี่ชาย2คน ในเวลาต่อมา แม่เขาร่วมขบวนเดินทางไปตะวันตก หวังว่าอากาศที่นั่นจะทำให้เธอหายจากวัณโรค เช่นเดียวกับด็อกฮอลิเดย์ แต่ไปอยู่ได้ไม่นาน เธอก็ตายจากไปเมื่อบิลลี่อายุได้ 15 ปี และเพราะความยากจน เขาและพี่ชายกลายเป็นพวกลักเล็กขโมยน้อย และขยับขึ้นจนถึงขั้นจี้ปล้นจนถึงฆ่าคน เขาหนีการตามจับของเจ้าหน้าที่ไปยังอาริโซนา และต่อเข้าไปในเม็กซิโก กลายเป็นโจรโด่งดัง มีบุคลิกสุภาพได้พักหนึ่ง แล้วก็จะระเบิดเป็นอารมณ์รุนแรงออกมา และก็สามารถฆ่าคนได้ง่ายๆเลย บิลลี่เข้าร่วมสงครามเมืองลินคอล์นซึ่งเป็นสงครามระหว่างนักบุกเบิกตะวันตกที่โด่งดังในประวัติศาสตร์ เกิดจากความขัดแย้งเรื่องการขายสินค้าแห้ง และธุรกิจเลี้ยงวัว ซึ่งมีนายอำเภอและคาวบอยในตำนานที่โด่งดังหลายคนเข้าร่วมสงครามนี้ แต่ตอนหลังบิลลี่กลายเป็นมือปืนนอกกฎหมาย อยู่ตามชายแดน ตามตำนานบอกว่าเขาฆ่าคน 21 คน แต่ปัจจุบันหลักฐานยืนยันว่าเขาฆ่าคนแค่ 8-9 คน เขาฆ่าคนแรกเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม ปีคศ 1877 เมื่อเขาอายุ 17 ปี เขาปล้นฆ่าเจ้าหน้าที่อยู่ในเม็กซิโก กลายเป็นคนที่ชาวเม็กซิกันกลัวที่สุด แต่กลุ่มชาวบ้านที่ให้เขาซ่อนตัวอยู่ ก็ได้ประโยชน์จากเขาและรักเขา แล้วยังช่วยแจ้งข่าวคนที่จะมาจับเขาด้วย ให้เขาหนีทันทุกครั้ง ข่าวการต่อสู้และหนีรอดจากการล้อมจับของเจ้าหน้าที่ และการปล้นที่กระจายไปหลายเมืองของเขา ถูกตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์อเมริกาแทบทุกฉบับ โดยการส่งข่าวทางโทรเลข กลายเป็นข่าวดังระเบิดระดับชาติ ที่ทำให้คนอเมริกันรู้จักเขาทั้งในแง่ดีและแง่ร้าย แต่คงมีคนที่ชื่นชอบเอาใจช่วยเขาอยู่บ้าง เพราะเขาดังระดับนั้น ทั้งๆที่เคยเป็นเด็กยากจนในนิวยอร์กไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ แถมยังมีประวัติความกล้าหาญอันบ้าบิ่นของเขาในสงครามเมืองลินคอล์นสร้างภาพวีรบุรุษให้แก่เขาด้วย แล้วมาที่ตัวต่อไปครับ ผมขอเอา Soldier ไว้ด้านหลังก่อนนะครับ เอา Pyro ขึ้นมาก่อน เพราะว่า Pyro เขาคืออับราฮัมลินคอล์นที่ใช้เครื่องพ่นไฟเพื่อร่วมสู้กับสหายของเขา มาดูประวัติในโลกความจริงของเขาบ้างกันดีกว่าครับผม อับราฮัมลินคอล์นประธานาธิบดีคนที่ 16 ของสหรัฐอเมริกา เป็นผู้ที่ได้รับยกย่องว่าเป็นประธานาธิบดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา จนจบชีวิตลงวันที่ 15 เมษายน คศ 1865 โดยการถูกลอบสังหาร ยิงจนเสียชีวิต อับราฮัมลินคอล์นเกิดในกระท่อมเล็กๆ ที่รัฐเคนตักกี้ ในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ คศ 1809 ชีวิตวัยเด็กลำบากมาก เพราะพ่อแม่ยากจน สิ่งที่ผลักดันนิสัยติดตัวของเขาคือรักการอ่าน อ่านหนังสือได้ทุกที่ทุกเวลา เขายอมเดินทางไกลๆ เพื่อไปขอยืมหนังสืออ่านเพียงแค่เล่มเดียว เขาเดินทางเป็นกิโลกิโล เพื่อจะได้นำหนังสือกลับบ้านมาอ่าน พออายุ 9 ขวบ แม่เขาก็เสียชีวิต พ่อก็แต่งงานใหม่ แต่ยังโชคดีที่ลินคอล์นเข้ากับแม่ใหม่ได้ดี ตอนที่เขาอายุ 19 ลินคอล์นล่องเรือแจวจากแม่น้ำโอไฮโอ ไปยังที่รัฐนิวออร์ลีน ที่นั่นเขาได้เห็นความเป็นอยู่ของพวกทาสที่ถูกขายทอดตลาดเป็นครั้งแรก ทำให้หนุ่มน้อยลินคอล์นเกิดความคิดที่จะปลดปล่อยทาส เขาจึงเริ่มสนใจการเป็นทนายความ หลังจากนั้นเป็นต้นมา ลินคอล์นชอบพบปะช่วยเหลือผู้คน เริ่มมีชื่อเสียงจากความขยันขันแข็ง และความซื่อสัตย์ อับราฮัมลินคอล์นเริ่มหันมาสนใจเรื่องการเมือง เขาลงสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาหลายครั้ง แต่ก็กินแห้วมาตลอดจนหลายๆ คนเรียกเขาว่าอับราฮัมลินคอล์นผู้พ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาใช้ความพยายามอยู่หลายปี โดยเขาไม่ล้มเลิกความพยายามของเขา จนในปีคศ 1860 ลินคอล์นตัดสินใจลงแข่งขัน แย่งชิงตำแหน่งประธานาธิบดี และเขาได้รับเลือกในวันที่ 4 มีนา คศ 1861 เส้นทางสายผู้นำไม่แจ่มใสนัก เนื่องจากนโยบายปลดปล่อยทาสของลินคอล์นไม่ได้รับการสนับสนุนจากบรรดารัฐต่างๆ ทางตอนใต้ของอเมริกา ซึ่งภายหลังระอุสายเป็นสงครามกลางเมือง หรือก็คืออเมริกา Civil War ซึ่งเป็นเหตุการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของอเมริกา ในเดือนเมษาปี 1861 มีการสู้รบกันอย่างดุเดือดระหว่างทหารจากสังกัดส่วนกลาง และทหารจากรัฐทางใต้ รัฐต่างๆ ทางตอนใต้ของอเมริกา เป็นเกษตรกร พวกเขาเลยต้องใช้แรงงานมาก แล้วแรงงานที่ถูกแสนถูกในตอนนั้น เป็นคนผิวสีที่จับมาจากแอฟริกา และหลายๆประเทศ พวกเขาจึงบอกว่าเราต้องการแรงงานทาส ทาสเป็นสิ่งจำเป็น และก็เป็นแค่สมบัติชิ้นหนึ่งของนายจ้างเท่านั้นเอง ฝ่ายเหนือก็บอกว่าการค้าทาสนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม จึงจะไม่ให้มีทาส เพราะเป็นการลดสิทธิเสรีภาพของมนุษย์ ในเมื่อต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลของตัวเอง ในเมื่อต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลของตัวเอง และไม่ยอมกัน สงครามก็เกิดขึ้น จนได้รัฐทั้ง 11 รัฐทางตอนใต้ ก็ประกาศแยกตัวเป็นอิสระทันที ประกาศเป็นศัตรูกับรัฐบาลสหรัฐ ส่วนทางรัฐตอนใต้ก็รวมตัวกันอย่างหลวมๆ ประกาศจัดตั้งประเทศ สมาพันธรัฐอเมริกาซะงั้น แล้วก็เริ่มต่อสู้กัน สงครามนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 600,000 คนเลยทีเดียวทำให้เกิดความเสียหายและความยุ่งยากหลายประการ แต่ก็มีผลดีที่ต่อมามีการเลิกทาสและรักษาความเป็นอันดับหนึ่งอันเดียวกันไว้ได้ ในที่สุดฝ่ายของลินคอล์นหรือก็คือฝ่ายเหนือนั่นเอง ก็ได้รับชัยชนะ และมีประกาศปลดปล่อยทาสในปี 1863 เป็นอันจบเรื่องราว แต่เดี๋ยวครับ ถึงสงครามจะจบ แต่คนมันไม่จบ ก็เหมือนเกมจบแต่คนไม่จบนั่นแหละ ปีคศ 1865 ลินคอล์นถูกลอบสังหารขณะนั่งชมละครที่โรงละครฟอร์ด และเสียชีวิตในเช้าวันต่อมา ศพของลินคอล์นฝังอยู่ที่สปริงฟิลด์ รัฐอิลลินอยส์ ประธานาธิบดีคนที่ 16 ของสหรัฐอเมริกา เป็นผู้นำที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคนหนึ่งของโลก จนมีชื่อว่าเป็นบิดาแห่งระบอบประชาธิปไตยสมัยใหม่ เพราะมีบทบาทในการรักษาไว้ซึ่งสหภาพของอเมริกา และเป็นผู้ประกาศในสุนทรพจน์ที่ว่ารัฐบาลประชาธิปไตย คือรัฐบาลของประชาชน เพื่อประชาชน และโดยประชาชน ข้อนี้มีรู้สึกเคยออกในข้อสอบด้วยนะครับ และผมก็มีคำคมของอับราฮัมลินคอล์นมาฝากด้วยครับผม ข้าพเจ้าเป็นคนเดินช้า แต่ไม่เคยเดินถอยหลัง การเงียบ แล้วปล่อยให้ใครๆคิดว่าเราโง่ ดีกว่า เปิดปากแล้วข้อสงสัยกระจ่าง ตรงตามสุภาษิตไทย พูดไปสองไพเบีย นิ่งเสียตำลึงทอง ถ้าข้าพเจ้ามีเวลา 6 ชั่วโมง จะเอา 4 ชั่วโมงไว้ลับขวาน เมื่อแน่ใจว่า ยืนอยู่ในที่ที่ถูก ต้องยืนให้มั่น เมื่อข้าพเจ้าทำดี ข้าพเจ้าจะรู้สึกดี เมื่อทำเลวก็รู้สึกไม่ดี นั่นแหละ ศาสนาของข้าพเจ้า คุณอาจจะหลอกทุกคนได้บางเวลา คุณอาจจะหลอกบางคนได้ตลอดเวลา แต่คุณไม่สามารถหลอกคนทุกคนได้ตลอดเวลาหรอก จงทำลายศัตรูของท่านด้วยการทำให้เขาเป็นมิตร และคลาสสุดท้ายของคลิปนี้ครับ โซเจอร์ ทำไมผมต้องเอาโซเจอร์มาไว้ก่อนเหรอครับ ก็เพราะว่าบุคคลที่เราจะพูดถึงอยู่นี้ เป็นบุคคลที่อยู่ในสงครามกลางเมือง หรืออเมริกา Civil War นั่นเอง เรามาพูดกันเลยครับผม โซเจอร์ที่หน้าตาคล้ายคลึงกับโทมัสโจนาธานแจ็กสัน หรืออีกชื่อหนึ่งฉายาของเขา สโตนวอลแจ็กสัน หรือเรียกแบบไทยๆว่าแจ็กสันกำแพงหิน และยังแต่งตัวเหมือนสมาพันธรัฐอเมริกา รวมทั้งใช้ปืนไรเฟิลแทนที่จะเป็น rocket launcher ซึ่งก็สอดคล้องกับชุดที่เขาใส่อยู่ ซึ่งเขาเป็นนายพลอยู่ฝ่ายใต้ ซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามกับอับราฮัมลินคอล์นที่อยู่ฝ่ายเหนือ เพิ่มเติมกับประวัตินายพลแจ็คสันในโลกจริงนะครับ การสู้รบที่บูลรัน ครั้งแรกในวันที่ 21 กรกฎาคม คศ 1861 นับเป็นการต่อสู้ครั้งแรกของสงครามกลางเมืองสหรัฐอเมริกา หรือก็คืออเมริกา Civil War แต่มุกมันมาก็ขอสักหน่อยแล้วกัน จริงๆ คือจะเล่นตั้งแต่อับราฮัมแล้ว แต่ แต่อัดไปอัดมามาเล่นตรงนี้ดีกว่า ไม่ใช่หนังกัปตันอเมริกา Civil War นะครับ หนังกูมีแต่คนรอดูสไปเดอร์แมนมากลับเข้าเรื่อง ระหว่างกองทัพฝ่ายใต้ที่เรียกตัวเองว่า Confederate กับกองทัพฝ่ายเหนือที่เรียกตัวเองว่า Union ที่ทำให้ผู้คนรู้จักนายพลแจ็คสัน และรู้จักชื่อเสียงของเขาในนาม แจ็คสันกำแพงหิน เพราะการนำทัพปักหลักการต่อสู้อย่างกล้าหาญชนิดไม่มีถอย นายพลแจ็คสันมีชื่อเต็มว่าโทมัสโจนาธานแจ็คสัน เกิดเมื่อวันที่ 21 มกราคม คศ 1824 และเสียชีวิตในสงครามกลางเมืองของสหรัฐเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม คศ 1863 เขาเป็นนายทหารของกองทัพฝ่ายใต้ ในช่วงสงครามกลางเมืองสหรัฐอเมริกา เขาเป็นที่รู้จักกันในฐานะผู้บังคับบัญชามีฝีมือ ภายใต้การนำทัพของนายพลโรเบิร์ต อีลี แม่ทัพของฝ่ายใต้ แจ็คสันก้าวสู่ความมีชื่อเสียง และได้รับสมญานามว่าแจ็คสันกำแพงหิน ในการรบที่บูรันครั้งแรกที่เกิดขึ้นในวันที่ 21 กรกฎาคม คศ 1861 ในขณะที่ทหารของฝ่ายใต้กำลังถอยแตกร่นจากการโจมตีของฝ่ายเหนือ นายพลบาร์นาร์ด เอลเลียต บีจูเนียร์นายทหารบัญชาการกำลังของฝ่ายใต้ที่ถอยกระเจิงเสียขวัญ ต้องหมดกำลังและกลับไปตั้งหลักพร้อมตะโกนว่า แจ็คสันยืนอยู่นั่น เหมือนกับกำแพงหิน อาจเป็นคำกล่าวตำหนิที่ทหารของแจ็คสันที่เป็นกองกำลังหนุนนั้นไม่ได้เข้าไปช่วยทันการ หรือก็อาจจะเป็นคำชมเชยที่เป็นกำลังใจแก่กำลังทหารของตนที่มีแจ็คสันยืนนำทัพอยู่ณที่นั้น และนายพลบีก็ได้กล่าวประโยคหนึ่งว่า ขอแค่เราพร้อมสู้ตายที่นี่ แล้วเราจะชนะ ขอให้เรายืนหยัดกับชาวเวอร์จิเนีย บีเสียชีวิตเกือบจะทันทีเมื่อเขากล่าวจบ ในการสู้รบครั้งนั้น แจ็คสันสามารถทำหน้าที่ตั้งหลักสู้กับกองทัพของฝ่ายเหนือที่มีมากกว่า ด้วยกลยุทธวิธีและวิสัยอย่างสูงทำให้ฝ่ายเหนือต้องถอยทัพกลับไป ผลจากการสู้รบ แจ็คสันได้รับการเลื่อนขั้นเป็นนายพลตรี การถอยร่นของทหารฝ่ายเหนือทำให้ประธานาธิบดีลินคอล์นผู้นำฝ่ายเหนือต้องกลับมาตั้งตัวใหม่ในการทำสงครามกับฝ่ายใต้ เพราะในครั้งแรกเมื่อฝ่ายเหนือคิดว่าสงครามนี้คงไม่ยืดเยื้อเกิน 3 เดือนก็จะชนะ แต่เพราะการหยุดชะงักที่บูรัน ครั้งแรกนี้ทำให้ต้องเตรียมเกณฑ์ทหารเพิ่มประจำการ 3 ปี ก็เป็นไงกันบ้างล่ะครับ เต็มอิ่มกันเลยไหมครับ ยังไม่หมดนะครับ คลิปนี้จะมีแค่พวก Attack นะครับ ส่วนคลิปต่อไปก็จะเป็น Defense นะครับ ขอเอาเป็น part แยกละกัน วันนี้เหนื่อยละทำตั้งแต่ 5 โมงเนี่ย ตอนนี้ 4 ทุ่มละ ก็คลิปไม่รู้เหมือนกัน อาจจะอัพเที่ยงคืน อาจจะเสร็จตอนเที่ยงคืนนะครับ โอเค ก็พรุ่งนี้ค่อยมาต่อกับ Demoman Heavy Engineer นะครับ เป็น part แยกเป็น 15.2 โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม